สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องเฮานะครับมาเปิดราคาควายนะครับผมอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่าเด้อครับผมมื้อนี้
จ้า
น้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่า หาควายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเปิดราคาสู่พี่น้องเฮาฟังคือเก่านะครับผม
แม่จ้า
นะครับมื้อนี้มีอยู่จักตัวครับ
มื้อนี้มี3โต3รายการนะจ้า
นะครับฝากที่ตั้งเฮานะครับ
จ้าที่ตั้งห้องก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทร 082-679-1523จ้า
เบอร์เก้าเบอร์เดิมนะครับผม
แม่นจ้า
add ไลน์กันได้คือเก่าด้วยครับเบอร์นี้ครับพี่น้อง
add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าจ้า
นะครับวันนี้พามาเบิ้งนะครับกับควายตัวที่แรกนะครับผมตัวนี้นะครับผม นะครับตัวนี้เพิ่นสถานะเป็นไงครับ
ตอนนี้เป็นแม่สาวจ้ะสาวหน่อย
เป็นสาวอยู่นะครับผม
แม่จ้ะสาวหน่อยอายุ2 ปีกว่าจ้ะ
นะครับผมเพิ่นได้ฟันไปครับตัวนี้
ฟันแถบพึ่งขึ้นจ้ะคู่หนึ่งแต่พันได้เต็ม
โอ้ขึ้นบ่ทันสุดเนาะครับผมฟันเพิ่นนะครับเบิ้งครับพี่น้องครับผมนะครับเพิ่นเป็นลูกของทางใดครับตัวนี้
แม่จ้ะถือว่าได้สุด เพิ่นเป็นลูกของพ่อเพิ่นนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าจ้ะ
เพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานของแก้วฟ้าเนาะครับผม
แม่จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับผมเพิ่นสูงหลายปานใดครับตัวนี้
เพิ่นสูงอยู่ที่132บวกลบจ้ะ
132บวกลบนะครับผมถือว่าเป็นควายสาวอยู่ท่ายังโด่งอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับก็ยังสิสูงได้พัฒนาไปอีกไกลอยู่ครับตัวนี้เพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับแข้งขาใหญ่นะครับแล้วก็หนังหนาซาใหญ่ครับพี่น้องครับ
จ้ะ แม่จ้ะ
เบิ้งโคนหางเพิ่นนะครับพี่น้องจับดีนะครับหน้าตาก็ถือว่าหน้าตาสวยเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมนะครับงามๆเลยครับผมนะครับตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปหลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่49,000 บาทจ้ะ
49,000 บาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับ49,000 บาทเท่านั้นนะครับงามๆจังซี่เฮาเอาไปพัฒนาต่อยอดกันต่อนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะควายพันธุ์ฝรั่งควายสีขาว
นะครับผมเบิ้งครับขวัญกระจับดีครับพี่น้องนะครับผมนะครับขวัญซ่องทางนะครับตาสวยครับพี่น้องครับผมหัวกระบาลเปิดกว้างครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับบักพร้าวเพิ่นนะครับบักใหญ่เลยครับนะครับคอแข้งคอขาก็ใหญ่ดีนะครับ พี่น้องเบิ้งนะครับ รอบๆตัวเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับเงาหางใหญ่นะครับพี่น้องครับผมท้ายใหญ่ดี นะครับจูงเพิ่นย่างให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับหูๆเด้อครับพี่น้องเป็นแต่เลี้ยงครับผม
แม่นจ้ะเชื่องจ้ะ
นะครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายเผือกเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับถือว่าเอาไปพัฒนาต่อยอดกันต่อครับพี่น้องครับแล้วก็เพิ่นก็มาดีแล้วเรื่องโครงสร้างเรื่องเนื้อหนังเพิ่นเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
เฮาก็เอาไปพัฒนากันต่อครับพี่น้องตัวนี้ 49,000 บาทเท่านั้น
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้จ้ะและที่สำคัญก็มีเสื้อให้จ้ะแล้วก็แถมมากระลิ่งจ้ะแล้วก็ที่สำคัญก็จะส่งฟรีฮอดหน้าคอกหน้าหลักเลยจ้ะ
นะครับ ครับผมนะครับพี่น้องกันสนใจตัวนี้ยังโทรมาสอบถามกันได้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องนะครับบัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกันต่อกับแม่ที่สองตัวนี้
จ้า
นะครับผมแม่นี่รายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
แม่นี่เป็นแม่ท้องนะจ้ะ
แม่ท้องนะครับผมตัวนี้
จ้ะแม่ท้อง
ได้ยักเดือนแล้วครับ
แม่เพิ่นนี่ท้องได้6 เดือนแล้วจ้ะ
ท้องได้6 เดือนแล้วนะครับผม
แม่นจ้ะ
กับพ่อได้ครับผม
กับพ่อสร้างอุดรจ้ะใบหลอดครบแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ลืมเอามา
สร้างอุดรนะครับผม
แม่นจ้ะ
เอกสารมีครบนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่เพิ่นได้ลูกมาแล้วจากตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วโตนึงจ้ะ
ตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องครับเบิ้งครับหางเพิ่นครับเกือบลากดินนะครับแล้วก็เนื้อตัวลำคิงถือว่ายาวดีนะครับตัวนี้
เจ้าเนื้อเจ้าหนังจ้ะ
นะครับผมเบิ้งครับอัตลักษณ์นี่ชัดเจนเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้พันธุกรรมดีของพ่อสร้างอุดรนะครับอยู่ในท้อง นะครับผมซื้อหนึ่งได้สองนะครับที่พี่น้องตัวนี้เบิ้งเอานะครับเปิดราคาไว้หลายบันไดครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่52,000 บาทจ้ะ
52,000 บาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ52,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับควายแม่ท้องนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับคันมักนำกันกะโทรมาต่อรองกันได้คือเก่านะครับผม
จ้ะ
นะครับเบิ้งหน้าตาวงเขาเพิ่นครับพี่น้องหน้าตาอัตลักษณ์สวยเลยครับนะครับบักพร้าวบักย่างใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับคอแข้งคอขาครับกีบเล็บกีบเท้างามครับพี่น้องนะครับกำไรขาดหน้าหลังมีครับพี่น้องนะครับขวัญจับดีครับพี่น้องเบิ้งครับขวัญเพิ่นนะครับที่สำคัญกับจุดเด่นอยู่หางเพิ่นเนาะครับผม
จ้ะหางนี่หัวยาวไงจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องครับผมหางปัวบักใหญ่เลยครับผมครับเดี๋ยวจุงพะยางให้พี่น้องเขาเบิ้งจักหน่อย นะครับแม่นี่นะครับเป็นแม่ท้องสร้างอุดรใน6 เดือนแล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับสูงอยู่
132บวกลบจ้ะ
132บวกลบนะครับพี่น้องราคาก็เปิดไว้บ่แพงครับตัวนี้
จ้ะเปิดไว้ที่52,000 บาทจ้ะ
52,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะราคานี่ก็คือเก่าจ้ะต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
ครับก็มีบริการรวมส่งให้คือเก่านะครับผม
แม่นจ้ะ
คันพี่น้องมักกำกันก็โทรมาต่อรองกันได้ครับแม่นี่
จ้ะ
นะครับควายหูครับพี่น้องเป็นตะเลี่ยงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญละเพิ่นท้องแล้วนะครับผม
แม่นจ้ะตรวจทองให้แล้วจ้ะเรียบร้อยจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับงามๆจังซี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกับตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งกันต่อนะครับกับแม่ที่3ตัวนี้
จ้า
นะครับรายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
แม่นี่ผสมโตกับพ่อลูกชายของบิ๊กอุทัยแล้วจ้ะ
ผสมโตมานะครับกับลูกชายของบีกุไทยเนาะครับผม
แม่นจ้ะ จ้า
นะครับเพิ่นสูงไรบันไดครับตัวนี้
เพิ่นสูงอยู่ที่138บวกลบจ้ะ
138บวกลบนะครับผมนะครับผสมไว้ให้แล้ว
แม่นจ้ะ
ได้ยักมือแล้วครับ
เดือนแล้วจ้ะเข้าเดือนแล้วจ้ะ
จะเข้าเดือนเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องก็ถือว่าได้รอบกว่ามาแล้ว
จ้ะ
นะครับผมเบิ่งเอานะครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายสูงๆสิครับพี่น้องนะครับถือว่านำนมดีครับแม่นี่เพิ่นได้ลูกมาแล้วจากโตครับ
จ้ะ เพิ่นได้ลูกมาแล้วโตหนึ่งจ้ะ
นะครับมีลูกมาแล้วโตหนึง
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับงามๆสิครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับสำหรับผู้ใดกำลังหาควายไปเลี้ยงครับพี่น้องครับผม
จ้ะ
นะครับตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปหลายปันไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่47,000 บาทจ้ะ
47,000 บาทเท่านั้นเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ47,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมราคานี่ก็ยังต่อรองสอบถามกันได้คือเก่า
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งหน้าตาวงเขาเบิ้งครับพี่น้องนะครับ ถือว่าหน้าตาสวยเลยครับพี่น้องครับผมนะครับวงเขาคันซ่อนงามนะครับผมเอิกมะพร้าวครับอ่องคอชัดเจนนะครับทุ่งถอกทุ่งเท่านะครับกำไรขาดหลังครับพี่น้องเนี่ยตัวลำคิงถือว่าได้ยาวได้สูงครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญกับหางสวยครับพี่น้องนะครับโดยรวมแล้วก็บ่มีตำหนิเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับบ่มีตำหนินะครับจุงย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งจากหน้อยนะครับ
หูเด้อจ้ะหูแต่ว่ามันหนหาหมูซื้อหมูไปลงนาหมดแล้ว
ครับผมเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผมสำหรับนะครับแม่นี่แม่ที่ 3 ตัวนี้นะครับผมสถานะผสมมาให้แล้วจะเข้าเดือนนะครับผ่านมาแล้วรอบกว่า
จ้ะ
นะครับกับลูกซ้ายของบีกุไทย
แม่นจ้ะ
นะครับผมเพิ่นกะสูงอยู่138
38บวกลบ
นะครับผม138บวกลบนะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นะครับผมถือว่าเป็นแต่เลี้ยงครับพี่น้องครับผมควายหางใหญ่ๆสูงๆสิเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดนะครับมักตัวนี้ก็โทรมาต่อรองสอบถามกันได้เนาะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮานะครับผมไปสำนีสากลครับมักตัวใดก็จังเลือกเอาครับมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามครับมื้อนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า